สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางช่องตัวเลขพารวยชาแนลนะคะ กับแนวทางฮานอยค่ะ มีพิเศษปกติกับ วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ กดไลค์หรือคอมเมนต์เปิดการมองเห็นให้กับแอดมินด้วยนะจ๊ะ เรามาดูแนวทางย้อนหลังวันที่เก้ากันก่อนนะคะ แนวทางย้อนหลังวันที่เก้าเด่นรูดช่องแรกนะคะ สาม สี่ ช่องที่สอง สอง หนึ่ง นั้น เอ่อ ช่องแรกหลุดนะคะ หลังจากที่เดินมาเกือบครึ่งเดือนแล้วเนาะ แนวทางนั้นหลุดนะคะ ก็แอดมินขออภัยด้วยนะคะ ไปหลักร้อย ส่วนช่องที่สองนั้นมา สอง สอง กับ ศูนย์ สอง นะคะ เอ่อ เมื่อวานนี้แนวทางนั้นพิเศษกับปกติ สาม ตัวนั้นล็อกออกตัวเดิมเหมือนกันเดะเลย อืม ทำไปได้นะคะ สำหรับชุดเลขเจาะนะคะ เลขชุดของเราเข้าที่ ศูนย์ สอง รอบ V มาช้าแต่ยังมาอยู่เนาะ เอ่อ ชุดเน้นไปนะคะ คือ ศูนย์ สอง นะคะ เอ่อ หลังจากที่ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะคะไม่ได้มารอบ V หลายวันแล้วเนาะ แนวทางชุดเลขชุดของเรานะคะ วันนี้มันมารอบ V อืม แต่ว่าแนวทางช่องแรกนั้นหลุดขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ท่านถูกรางวัลแล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญกันด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางของวันที่สิบกันต่อเลยค่ะ เด่นรูดช่องแรก สอง สาม ช่องที่สองนั้น หก ห้า นะคะ จับวิน สอง หก สอง ห้า สาม หก สาม ห้า สอง สาม หก ห้า กลับหัวกันด้วยนะคะ สำหรับช่องที่สอง อ๋อ ขออภัยค่ะ แอดมินเบอร์เบอร์หน่อยเนาะ สำหรับชุดเลขชุดของเรานะคะ เลขชุดของเราเลขชุดมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า นะคะ เอ่อแนวทางนั้นมีเข้าไม่หลุดนะคะ นำไปใช้อย่างระมัดระวัง สำหรับชุดเน้นเนาะ ชุดเน้นมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกสาม หกสี่ มีทั้งหมด หก ชุดนะคะสำหรับชุดเน้นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางฮานอยนะคะ รัฐบาลไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แอดมินเรียบเรียงตัวเลขมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่า จะคัดให้เหลือน้อยตัว เหมือนเดิมนะคะ ถ้าวันไหน ถ้าแอดมินทำเสร็จอาจจะลงให้ก่อนวันหวยออกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางฮานอยจ้า